ชื่อป้านงค่ะป้านงจันทร์พักค่ะ ตอนนี้53ค่ะ ที่นี่ก็มีทำไร่แก้วมังกร แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือให้เขาเช่าทำไร่ผักค่ะ แล้วก็หลักๆก็คือตอนนี้ทำ ทอดมันปลากาย แม่ผันทอดมันปลากายค่ะ สูตรโบราณค่ะ เป็นสินค้าโอท็อปของมวกเหล็กอะค่ะ ทั้งวันละค่ะทำตั้งแต่เช้า ก็หลักๆก็จะเตรียมพริกแกงอะเพราะว่าพริกแกงนี่เน้นมากพริกแกงทำเอง แล้วก็จะมีบดปลาลงเครื่องตีผสมเครื่อง แล้วก็บรรจุแพ็คลงถุง แล้วก็ลงน้ำแข็ง ต้องให้มันได้ความสดนะคะเพราะว่ามันเป็นของสดใช่ไหมคะต้องให้มันอยู่ในความเย็นทันทีเลยค่ะ พอทำเสร็จอะไรเสร็จ ล้างเครื่องเสร็จก็ได้เวลาก็ออกไปส่งอะค่ะ ไปส่งไว้ที่แผงอะค่ะ ปากช่องนี่คือเป็นตลาดประจำลงแผงนี้เราไปส่งระยะทางมันไกลตั้ง70 โลต้องออกเร็วอะก็แล้วแต่ระยะเวลาว่าออกไปเร็วก็กลับเร็วอะค่ะ บางวันก็มืด บางทีก็ทุ่มหนึ่งใช้เวลาขายแค่ไม่กี่ชั่วโมงอะยอดขายมันไม่ได้หยุดเลยนะ ทั้งทอดทั้งขายสดทั้งทอดทั้งขายสดโอ้โหไม่ได้มองหน้าใครอะ น่าจะเป็นเรื่องสุขภาพมากกว่า อยากให้อาการปวดเมื่อยเนี่ย มันหายนะคะ โอ้บางวันก็เมื่อยล้ามากเลยค่ะ เพราะว่าต้องทำทั้งวัน ส่วนมากก็บางทีก็จะปวด ตามแขนนะคะ บางทีก็แขนล้าเหมือนกัน เพราะว่าใช้กำลังแขนบางทีจะตักจะบางทีก็ต้องใช้ตักบรรจุถุงแพ็คบางทีก็ต้องยกปวดขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แรกๆเลยรู้จักกับน้องเพนนะคะเนี่ยค่ะที่อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ เพนเขาก็บอกว่าเขาแขวนแล้วเขาก็ทำงาน เขาก็บอกมันรู้สึกดีเขาไม่ค่อยเหนื่อยแล้วก็ไม่ปวดไม่เมื่อย ก็ อยากพิสูจน์ว่ามันเวลาทำงานเยอะๆมัน ไม่ค่อยเหนื่อยจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอย่างปวดแขนหรือว่า ล้าแขนล้าจากการทำงานเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็อยากจะพิสูจน์ค่ะเพราะเห็นเพื่อนเขาก็พูดให้ฟังมานานแล้วก็องค์พระพิฆเนศ ก็รู้สึกดีค่ะก็เคารพอยู่แล้วค่ะบูชาอยู่แล้วเราก็มีความเชื่อว่า ชีวิต การงานอะไรเราจะดีขึ้นประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความมั่นใจว่าใส่แล้ว สุขภาพอะไรก็รู้สึกดีก็สบายใจก็เหมือนว่า ท่านคุ้มครองแล้วก็ให้สิ่งดีๆหรือสิ่งที่เราทำนะคะให้ประสบความสำเร็จอะไรประมาณนี้ค่ะ